เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะอยู่กับผม WIN LIKE AOT นะฮะแล้ววันนี้นะผมจะมาเล่นเกม Blox Fruits นะฮะ ก็ อี พี สองแล้วนะฮะก็ ถ้าถามว่าทำไมเพื่อนผมมันเปลี่ยนไปนะฮะก็ ผมมาเล่นกับอีกคนนึงนะเพราะว่าอีกคนนึงผม เขาไม่ว่างอะไรครับผมก็เลยมาเล่นกับอีกคนนึง ก็เขาก็ยืน เอ เอฟ เค อยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้อะเพื่อนตอนแรกกูอัดคลิปแล้วกูลืมเปิดเสียงเว้ย
แป๊บนึงค่ะรีเกมก่อนเกมมันแหละ
ก็ไปรับ quest คือตอนนี้นะผมก็ได้ซื้อฮาคิสังเกต <coughs> แล้วก็ หมัดอิเล็กโตแล้วผมก็มีหมัดมนุษย์เงือกด้วยนะฮะแต่ว่าผมก็ไม่ใช้ แย่งเขาฟาร์มดีกว่า ล้อเล่นผมจะไม่แย่งเขา แต่ผมจะไปช่วยเขาฟาร์มต่างหากยังไงล่ะ เป็นคนดีจังเลยนะเพื่อน ฮาคิเราพิวนะฮาคิเราพิวนะฮาคิเราพิวนะ นายจะสู้เร่อนายจะสู้เร่อ โอเค อยู่นู่น
อี พี สองเราจะทำอะไรนะ
ก็เล่นล่าค่าหัวไง
ตั้งรหัสใหม่
อี พี สามนู่นเพื่อน
อี พี สอง
โอ้เปิดหาคีแล้วแม่งโคตรแสบตาเลยเฮ้ยเพื่อนมีคนเกิดว่ะแต่ว่าเราขี้เกียจไปว่ะเพื่อน
อ่าได้คนเดียว
มันนานเกิน โอ้หมาบ้านกูร้องอีกโอ้ยเชี่ยน่ารำคาญชิบหายเลย เดี๋ยวไปจับหมาย่างแบบหิวข้าว ล้อเล่นกูไม่ทำหรอก หมามันจะกัดกูอ่ะกูก็กัดมันกลับอ่ะ ล่าสุดเป็นหมันเลย
เรารอนายเพื่อนเราจะไป เรารอนายไปโลกสามก่อน
ก็ขาดอีกแค่ เอ่อสามสิบหกเลเวลเองนะ ก็อาจจะ
ตามเพื่อน เรารอ
ก็คือผมมันจะเล่นหลังไมค์แล้วผมก็จะมาอ่านทุกๆวันอาทิตย์หรือไม่ก็วันเสาร์นะ อืม โคตรตึง หมัดอิเล็กโตมันก็โหดแหละแต่ว่าผมเก็บตอนแรกผมเก็บตังค์ได้แปดแสนนะกะจะเก็บไว้เอาไปซื้อวันพระเลยนะ ล้านหนึ่งอะแต่ว่าผมไม่ คือเอาจริงมันก็สามารถซื้อบีเซนโตได้แหละแต่ว่าผมไม่ซื้อ เพราะผมไม่ต้องการอาวุธ
เพื่อนเดี๋ยวเรา เราไปทำอะไร
ฮะ
ผมผมพี่
<laughs>
เดี๋ยวเรามา
ไปไหนอะ
เห็นเพื่อน
โอ้ได้เลยเพื่อนเราจะไปกับนาย ไม่รู้แฟนแชงคุดมันจะเกิดหรือเปล่านะ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นกับผมนะฮะก็สามารถแอดชื่อมาได้เดี๋ยวผม จะเปิดชื่อผมไว้ให้แล้วกันนะฮะ เนี่ย ชื่อข้างล่างผมนะฮะ
เดี๋ยวถ้าพวกเราไปโลกสองเมื่อไหร่พัดจะพาทำเราก็ได้เลย
ใช่แล้วกูต้องไปซื้อเผากระต่ายตรงไหนวะเพื่อน
เดี๋ยวเราพาไปเรารู้อยู่
เรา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 อย่าเพิ่งสุ่มดิเพื่อนให้รอรอรอเดรอเด เราเราต้องให้เขาฆ่าเรานะฮะเนื่องจากว่าไม่งั้น พี วี พี มันจะไม่ปิด ขอบคุณมากเลย
เราฝากกันเท่าไหร่นะ เรารู้เราขึ้นแล้วเราลืม เดี๋ยวเราขึ้นไปฟังที่ฝั่งนู้นก่อนนะเพื่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเราเลยรออยู่ตรงนี้
แล้วตังเองมีกี่บาทอะเพื่อน
แสนห้าเพื่อนเรา
ไม่นะคุณเบคอนผมขอโทษผมต้องรออีกสี่สิบเอ็ดนาทีผมถึงจะสุ่มผลให้คุณได้ ผมขอโทษจริงๆนะครับ เกมเวเดอร์ทำไมต้องรอทุกๆสองชั่วโมงเลยวะเขากลัวแบบคนสแปมอะไรอย่างงี้เหรอ สแปมผลผมก็เข้าใจแหละเพราะว่าถ้าเกิดมันสแปมผลนะมันก็จะคงจะได้ผลดีอะ อย่างเช่นแบบมีตังอยู่ล้านนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปสุ่ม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 มัน มันก็ไม่ได้เนาะ เออเดี๋ยว
การทำพวกนี้ต้องใช้เวลา
เวลาไม่เคยรอใครอะเพื่อน ครูเป็นคนสอนกูมา
เรากำลังมาที่เกาะลอยฟ้าเพื่อน
โอเคเพื่อน รอนายที่นี่แหละ
ครับ ฟาร์มบอสไปก่อนเลยก็ได้บอสลิง
กูตีมันตายแล้วใช้ skill สามทีเดียวแม่งแตกเลย เดี๋ยวขอลองไปดูฮาคิแป๊บว่าฮาคิมันสามารถเป็นเต็มตัวได้หรือยัง ผมเน้นแบบ เก็บคิวนะไม่เน้นล่าค่าหัวนะเดี๋ยวไปโลกสองได้เมื่อไหร่ผมก็ต้องล่าค่าหัวละ ก็เลยต้องต้องเก็บค่าหัวเยอะๆก่อน เพราะเก็บค่าหัวเยอะๆนั่นแหละจะได้โดนล่าบ่อย แล้วมันดีตรงไหนเหรอเราก็จะได้ทำการฆ่าเขาแล้วเราพอพอเวลาเราชนะเขาเราก็จะทำการบูลลี่เขาหยอกหยอก ฮาคิฮาคิ อันระดับที่ห้าได้หรือยังนะ ก็ยังไม่เต็มตัว ฮาคิเรามันกากขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน เอาจริงบนเกาะลอยฟ้านะมันจะมีอยู่ที่หนึ่งนะที่มันเป็นที่ลับที่เราจะสามารถไปเอา ทองได้มหาศาลเลยนะแต่ว่าผมไม่รู้นะว่าผมจะไปเอาได้เมื่อไหร่เพราะว่าผม ผลของผมมันเป็นสาย ไม่ใช่สายโลกีมันไม่ใช่สายแบบมันไม่ใช่มันไม่ใช่โลเกียสิมันต้องพูดว่ามันบินไม่ได้ กูนอนนอนเลยนอนนอน เนี่ยผมชอบท่ามากเลยแต่มันไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอมันจะต้องเอามือขึ้นไปข้างบนไม่ใช่เหรอ พลังคลื่นเต่า น่าจะเป็นพลังกินเต่านะ เพื่อนกำลังตีใครอยู่อะ
มีบอส
ไม่ใช่ก็อดเอเนลใช่ไหม โอ้ย กูกูเจ็บ
ไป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 ได้ละ สุ่มได้เลย
สักพักได้ผลสักพักสักพักได้ผลฟินิกซ์โอ้เพื่อนน่าจะเอาผลพาหรือผลฟินิกซ์กันแน่
เราอยากได้ของฟินิกซ์มากกว่า
เราได้ผลพามา แล้วก็มีผลฟินิกซ์นายจะเลือกอะไรเลย
เราเลือกผลฟินิกซ์มากกว่าเพื่อน
ถ้าเกิดเป็นเรานะผลโมจิอยู่แล้ว ฮะผลสปริงฮ่าฮ่า เอาจริงผลสปริงมันก็ดีนะ แต่มัน cooldown นานไปหน่อย
ผลเราโอ้ my god
โอ้ผลดีมากเลยเพื่อนผลดีมากเลยเพื่อน
เราลอยอังคารมันดีกว่า
เอาไปเป็นอาหารเจ้าทะเลซะ
ไปซะ อาหารเจ้าทะเล
เย่อู ไป
ไปแล้ว
ไปไปไปเกาะนู่นกัน
ผล
เอ้า
ไปก่อนสุดท้ายกันเราไป
quest ยังไม่เสร็จเลยอะ quest ยังคาอยู่เลย
เดี๋ยวเราบินไปก่อนก็ได้เพื่อน
นั่งเรือเราเนี่ยแหละเพื่อน จะได้ไปพร้อมกัน ให้เป็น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 เพลงเลยอะ คือทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเหมือนใครเจียเหล็กนะเพราะว่าแถวบ้านผมเขา ไม่รู้นะว่าเขาทำอะไร กินอะไรอะเพื่อน
ลูกออกมาเพื่อ
เอาแบ่งมึงเดส่งไปรษณีย์มาเลยเพื่อนรอสองวันถึงจะได้กินลูกอมเน่าก่อน ลูกอมเน่า แกมันก็แค่ แกมันก็แค่คนธรรมดา แกจะสามารถทำอะไรได้ เอาจริงอยากไปอยากจะไปเปลี่ยนนะ เป็นใช้คาราเต้มนุษย์เงือก แต่ว่าผมใช้หมัดสายฟ้าดีกว่า อิเล็กโต ถ้าเกิดไปโลกสองแล้วถ้าเกิดทำมันตื่นนะฮะ ไม่ใช่ทำมันตื่นสิ วี สอง อ่ะ ดีมาก เดี๋ยวผมว่าเนี่ย ถ้าเกิดผมไปโลกสองได้ ผมว่าผมจะไปทำผลสั่นตื่นนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนผมมันได้ผลพระมาแล้วนะ สั่นตื่นเลยไหมเพื่อน
ก็ดีนะสั่นเตือน
อืม โคตรเท่ skill แบบจอแตกแหลกทะลักเลยอะ มาแล้ว Water Seven เอ๊ะ แต่ว่าแต่ว่าอังกฤษแปลว่าอะไรวะ ที่มันขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย มันไม่ได้แปลว่า Water Seven นี่นะ เนี่ย ขอบอกเลยว่า damage โคตรแรงอะ โอ้โห หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ทวน ที่จะได้ skill สุดท้ายมากเลยนะ เรียกสึนามิอะ แต่ว่าผมน่าจะฟาร์มไม่ยากนะ ผลก็เป็นสายฟ้า เอ้ย มัน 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 มันไม่เชิงแบบ เป็นสายฟ้าเปล่าวะ
เราตีบอสแล้ว
ฮะ
เราตีบอสแล้วนะ
ได้เลย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปตีแล้วเราขอตีอีกตัวหนึ่งก่อน พวกเพี้ยตัวเนี้ย ไฟดูด ไฟดูด ไฟดูดดิ อย่ามาเหยียบกับเรา อาการคนอกหักเป็นยังไงอะเพื่อนเราอยากรู้อะ อย่าอยากรู้เลย เพราะมันก็เพิ่งเกิดขึ้นกับตัวเองนั่นแหละ ไอ้โง่เอ้ย บอสโคตรสะทุนเลย ไม่สะทุนสิ พูด พูดผิด เพราะว่ามัน มันทุเรศ มันตดแตก เออ แฟรงกี้ นายมานี่เลย เอ้ย แฟรงกี้ นายมานี่เลย เมื่อกี้กูได้ใช้ฮาคิหลบหลีกแล้วกูหลบกระสุนมันได้ยังไงวะ
โอ้ตบมือแอะแอะ
หน้าจอกูแทบล่ม
เพื่อนถอยเพื่อนนะถอย
หนวดขาวไม่เกอหนวดขาวไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว หนวดขาวก็ยังเคยแลกชีวิตตัวเองมาแล้วเลย เกือบตายกูถอยดีกว่า กูไม่อยู่แล้ว คอมบูชะ โดนไม่ดี แม่มเอ้ยข้อความกูแจ้งเตือนนี่ เอสมานาคีพ่อมาช่วยลูกแล้ว เฮ้ยเออมันมันมันเป็นพ่อแล้วหนวดขาวเป็นเหมือนว่าเป็น
เอ้ยเพื่อนเพื่อนหน่อย
อ้าเฮือ เราแตกไปชิ้นๆเลยเพื่อน เราช่วยตัวเองเราช่วยไม่ได้เลยเพื่อน อืมช่วยตัวเอง ช่วยตัวเองมันแปลกๆนะเพื่อนช่วยตัวเองเนี่ย ผม อาจหมายถึงช่วยเหลือตัวเองนะนะ
ปล่อย skill
แฟรงกี้นะอย่าทำอะไรเอสนะ เราน่ะคือหนวดขาวเราจะมาฆ่าเจ้าถ้าเกิดเจ้าทำอะไร ลูกรักของข้า เราไม่ยอมลดศักดิ์ศรีของตัวเราหรอกนะ โอ้ยโคตรแรงเลย แรงมากผมเกือบตายอีกแล้วไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว โอ้ไม่จีซัสเลือดเกือบแห้ง ตาย อีกแล้ว เพื่อนใช้ใช้เท้าจัดการมันดิเพื่อน
มันจะตายแล้วเพื่อน
นะคะขอปิดงานได้ปะวะ หนวดขาวขอปิดงานเองสิ ทำอะไรเอสนะ เอสโคล่า ไปไปไปเลิกเล่นเอสโคล่า โอ้ ค่าหัวผมเท่าไหร่น่า โอ้สองสองล้านสองแสนห้าหมื่นตอนนี้เพื่อนผมก็จะค่าหัวหนึ่งล้านแล้วนะ กูจะสลัดพวกเรา กองกำลังพวกเรามันแข็งแกร่ง โดนตบทีนึงนี่หัวแทบโยกเลย เฮ้ย ผมว่าผมไปตีมอนในตรงนั้นดีกว่า
เพื่อนเราไปโลกสองได้แล้วนะ
ฮะ เราไปโลกสองไม่ได้เลยเพื่อน เราต้องฟาร์มอีกนิดหน่อยเพื่อน quest นี้มันยานมันนานเกินไปว่ะเพราะว่าผมต้องเอา quest นี้แล้วว่ะทุกคน แต่ว่า quest นี้มันจะแบบ โอ้โห เป็น quest ที่ยากนะ ทำมันยากเกิน ต้องให้ผลพระมาช่วยนะฮะ ในการฟาร์มแต่ละครั้งหนึ่ง โอ้ my Jesus ไม่น่าพูดถึงบนพระเลย เขาจะมาฆ่าผมปะวะ
นี่นะ เราไม่ได้
พระตื่นซะด้วย
เราอยากได้พระแล้ว
นายขโมยตังค์แม่มาเติมสิเพื่อน
บริแอมไปเลย ต้องพระหา ไปตีไปแล้ว
ข้าคือเอ็ดเวิร์ดนิวเกตข้าคือคนข้าคือราชาโจรสลัด รุ่นที่สอง มันมันไม่ใช่ราชาโจรสลัดหรือเปล่าวะ หรือว่ามันเป็นราชาโจรสลัด แม่เอ้ยมีคนทักไลน์มาอีกแล้ว กูเสียบตาไอ้ชา เอ้าโดนแย่งอีกโอ้ เบื่อเหลือเกิน ตัวมันก็มีฟาร์มตั้งเยอะตั้งแยะนะ รออาทิตย์หน้าเลยนะฮะ สำหรับใครที่จะแอดผมนะก็ผมก็มีชื่อให้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะแปะไว้ใต้คลิปเลย มันน่ารำคาญเหลือเกิน มีคนโทรกลุ่มเพื่อนแล้วว่าเราไม่ไปดีกว่านะ เราฟังมันแค่สองคนก็น่าจะลำบากแล้วแหละ
ใช่เพื่อน เรา
เล่นกันแค่สองคนนั่นแหละ
เราทำอยู่
เดี๋ยวคนก็คอยดูนะมันจะมีผลพ้ามาป่วนเรา ไม่ผลพ้าก็เฟลคนนั่นแหละ
อยากเราอยากเราอยากไปโลกสาม กับบุก
ทำทำอะไรนะทำกีตาร์บลุก
อะไรเพื่อน
โอ้โหกีตาร์บุ๊กเนี่ยต้องอัพค่าปืนเยอะๆเลยนะ
ใช่
แต่ไอ้บาซ่าแม่งมาตีเราตายเลยเว้นใช้กีตาร์บุ๊กอะ
พูดแรงเลย
แรงจริง แต่ว่าถ้าเกิดมันมันมันยิงรั้วได้แหละ สแปมกันจังเลย ดูดดูดดูดให้หมดดูด เออ โอ้โหเลเวลขึ้นโคตรช้าเลยเพื่อนขึ้นมาทีละหนึ่งเนี่ยนะ
ใช่เพื่อนเดี๋ยวเราจะไปเวล เก้าร้อยได้ปืนนอน เพื่อนไปส่งเราที่ประตูเอ้ยเกาะกลางหน่อยสิเราจะไปโลกสองพันหนึ่งเราเราจะไปเอาไอ้นี่ของ
ฮะ
ไปส่งเราที่ประตู
ไปเอาอะไรนะ
โลก
นายว่าน่าจะไปเอาอะไรนะ
เราขอไปทำดาบเซเบอร์
โอ้ผมเจอคนกำลังฆ่ากันด้วยแหละ แต่ผมที่เป็นหนวดขาวแล้วผมก็ขอโอเคผมไม่แจมละผมลงน้ำแบบ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพราะเนื่องจากว่ามัน ไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะเลเวลมันขึ้นโคตรช้าเลย ครับไปแล้วครับเจอกัน